ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ครูออนอยู่ที่จุดฟาร์มแล้วนะคะ จุดแรกที่เรามาเจอใช่ไหมคะพี่แต้มจะเป็นม้า
ใช่เป็นน้องม้า โพนี่เป็นน้องม้าสายพันธุ์เล็กนะคะ
ม้าโพนี่
ใช
โอ่เค เป็นเป็นม้าต่างประเทศค่ะ ไม่ใช่ม้าบ้านเรานะคะ โตได้แค่นี้ค่ะ ไม่โตไปกว่านี้แล้วนะคะ
ค่ะ สายพันธุ์เล็กค่ะเป็นสายพันธุ์เชตแลนด์นะคะ
ใช่ อันนี้เช็ดแล่นนะคะ ให้ให้ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ให้ได้เลยค่ะให้ได้
มันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดจ้า
โอ้ยเหมือนม้าที่ทำงานเราเลยอ่ะให้เด็ก ๆให้นะคะ
จุบได้ด้วยนะ จุบได้เลยนะ
จุบได้เลยนะคะ
อ๋อ หรือใช่น่ารัก
อืม
น่ารักน่ารัก
เอาลูกมา
อ่านให้ได้เลยลูกแล้วก็จะมีน้องแพะ
แม่จ๋าขอนด้วย
ให้ป้าแจ่มถ่ายให้ป้าแจ่มถ่ายให้ให้ป้าแจ่มถ่ายให้
มา
โอเค
อืม
อ่า
เดี๋ยวให้ไปตัดต่อนะ
วันนี้ตากล้องตากล้องประจำประจำคู่ออนอ่าไม่ได้มานะคะ เรื่องเรื่องทำทำทำฟาร์มของตัวเองอยู่นะคะ เลี้ยงแพะ อย่างถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเคยติดตามที่ติดตามครูออนแล้วจะรู้นะคะ ว่าเราจะเลี้ยงแพะซื้อที่ไว้สี่ไร่หนึ่งงานนะคะกำลังทำคอกแพะอยู่มือกล้องเลยไม่ได้มาท่านผู้ชมวันนี้ มากับเด็กๆค่ะ คือทีแรกไม่ได้เจตนาว่าจะมานะคะ แต่เด็กๆอยากจะมาที่นี่เขาไม่ได้ปิดเนาะโอเคเขาบอกซุปได้แล้วลูก
ได้เหรอ
ใช่ซุปเสร็จจมูกหายนะคะอุ๊ยเดี๋ยวค่ะ
กาจุกไหมลูก
หันไม่เจอค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือน้องแกะค่ะ กินได้ไหมคะพี่แตม
ไม่ใช่น้องแกะน้องแพะค่ะน้องแพะแองโกลาจ้ะให้ให้ได้ให้ได้ให้ได้
อ้าวไม่ใช่เอ้า อ้าวไม่ใช่แกะเหรอคะ
แต่ความจริงเขาจะกินแครอทนะ ให้ย่าได้ลูกให้ให้อ่ะให้น้องหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ ครูออนนึกว่า นึกว่าแกะ เพราะว่าที่ทำงานครูออนมีแต่แกะไงคะเอานี่แพะ แพะ
ใช่จ้ะแพะแองโกลาจ้า
แพะแองโกลาโอ้มีขนด้วยประเทศอะไรพี่
อ่าจำไม่ได้แล้ว
อืมเหมือนแกะเลยเนาะ
ใช่
อุ้ยจริง ๆ ด้วยเหมือนแกะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูประวัติเนาะประวัติน้องนิดนึง
ๆ อ๋อเขาจะมีประวัติน้อยอย่าทำน้องแรง่
ใช
รู้จักเขา
ทำแบบนั้นซาดิสโอ้ไม่ดีนะลูกเล่นกับสัตว์ห้ามซาดิสต้องทำเบาๆเออ
หนูเกาเกาเกามันได้นะลูกมันชอบนะเกาเบาๆ
ไปทำอืมอันนี้ตัวผู้ได้เลย
ความจริงกินแครอทนะ
อืมจริงๆเขาจะกินแครอทเป็นอาหารหลักนะคะ
ใช่
มีตรงนู้นด้วยค่ะท่านผู้ชม
เจ๊
เหมือนแกะเลย แต่ที่ไหนได้เขาคือแพะนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะท่านไหนจะ
ถูกต้อง
รู้เป็นแพะอะไรเนี่ย เราจะมีป้ายติดนะคะ ถามพนักงานได้เลยถ้ามาที่นี่ว่าเอ่อประวัติเขาเป็นมายังไงมาจากประเทศไหนนะคะ
ใช่
ก็สามารถถามพนักงานแล้วจะมี
เดี๋ยวชี้ให้ดูหน่อยนะเดี๋ยวชี้ให้ดูตรงนี้นี่
โอเคไปค่ะ เดี๋ยวจะมีประวัติบอกนะคะบางทีพี่เขาก็จำทุกอย่างไม่ได้นะคะ
เอ๊ะปึ๊บ นี่ใช่ค่ะป้า
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยกล้าด้วยมันเปิดได้
ประวัติเขามีทุกอย่างเลยท่านผู้ชมนี่ม้าก็มีม้าแครปโพนี่นะคะถิ่นกำเนิดอู้มาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาจากเกาะเชตแลนด์เชตแลนด์นี่ประเทศอะไรคะ
ถูกต้อง เป็นประเทศสกอตแลนด์จ้ะ
สกอตแลนด์ โอเค ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อค่ะเพราะอะไรค่ะพี่
อ่ะ
มาถึงแล้วค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ครูออนอยากมามากเลยไม่เคยมาเลย อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นนก
Sun conure นกแก้ว
sun conure นกแก้ว
conure ค่ะค่ะ
sun conure มาจากประเทศอะไรก็อีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดู
มีปมีข้อมูลให้ดูนะคะไปค่ะท่านผู้ชมเข้าไปดูค่ะ
ใช่เดี๋ยวมีประวัติให้นะ อ่า เปิดเข้าไปเลย
เดี๋ยวรอพี่แต้มรอพี่แต้มเปิดปะคะ
จ้ะเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอเค เดี๋ยวพี่แต้มเปิดให้นะคะ
อ่ะใจเย็นเด็กๆใจเย็น
เสียดายมากช่างกล้องไม่มานะคะ วันนี้
อ่ะมือเข้าเลยลูก
เดินเข้าไปลูกเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเดี๋ยวนกออก
เดี๋ยวมันจะมาเกาะเลยนะอ่ะเดี๋ยวมันจะมาเกาะหัวเลยอ่ะเดี๋ยวจะเอาอันนี้
ฮัลโหล
ทำเลย
อันนี้อันนี้มาแล้ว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 ท่านผู้ชมมาแล้ว
มีประวัติด้วยนะ
นี่ค่ะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ เราก็จะมีข้อมูลถิ่นกำเนิด แถบ
เอาไว้ที่มือ
อเมริกากลางและอเมริกาใต้ค่ะท่านผู้ชม พบมากในป่าของที่ราบสูงอ๋อต้องมาอ่านเองนะคะ <laughs> อายุเฉลี่ย 15-25 ปี อาหารหลักของเขาคือผักผลไม้เมล็ดพืชและถั่วต่างๆ ค่ะ ล้างมือก่อนเข้าทุกครั้ง
ก็จะประมาณนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ อาหารเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ
ใช่ ของจริงมีเยอะนะ นี่อ่ะ นี่ เดี๋ยวเขาจะเกาะ
บ้านมันยังไงอะ
มาแล้วค่ะ อยู่ที่มือลูกอยู่ที่มือแล้วก็เดี๋ยวเขามาหาเราเองใช่ไหมคะพี่แต้มมาแล้วค่ะ นี่เขาคุ้นพี่แต้มมากเลยนะคะ เนี่ย
อ่ะหนูให้ อ่ะหนู
โอ้
เออให้เลยลูกไปตรงกลางๆก็ได้นะ มาเดี๋ยว
อยากให้ถ่ายบ้างเห็นอะไรไหมเธอดิพวกเธอเห็นไหม อยากกินเปล่า
อ่ะ โอเค
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว เธอแบมือสิอย่าต้องกลัว โอเค
มาค่ะ
แบมือเลย
สามารถเสียงดังได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ จะกรีดจะกรีดเสียงดังนะ มาแล้ว อ่ะปล่อยแบมือให้มันกิน
เดี๋ยวเม็ดนะ ให้เม็ดเดียวนะแบ่งเพื่อนด้วยนะเพลินเลยสิเธอเนี่ยเพลินเลยนะ คนรักได้อยู่ได้ทั้งวันนะโอ้โหโอ้โห
จับได้ปะ จับได้เลยค่ะ
จำได้ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวไหนคะพี่แต้ม
จำไม่ได้อ่ะ
โอ้ยทุกคนน่ารักอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพให้หน่อยดิโทรศัพท์อยู่ไหนคะ เดี๋ยวขี้ใส่หัวแล้วค่ะ
ว้าไม่ได้ขี้ค่ะ เม็ดเม็ดทานตะวันเม็ดทานตะวัน
อ๋อเขาเขาเขากำลังเขากำลังทำทำการบดเคี้ยวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยท่านผู้
เดี๋ยว
แม่
ชมค่ะ
มันขี้ใส่หนู
อ้าวนี่
เดี๋ยวหนูล้างมือลูก
เดี๋ยวล้างมือลูกเป็นเรื่องธรรมดาลูกเออปิดตาแล้วจ้าเหงื่อเยอะมากล้างมือตรงนู้นอืม
ขี้ใส่หัวด้วย โอ๊ย
อยากบอกว่าอยู่ได้ทั้งวันแบบนี้นะคะไปอู้แต่ไปหาพี่แต้มเยอะมากเลยนะเนี่ยอ๋อนี่ทางนี้ค่ะ
ใช่ อ่ะ มันติดไงติดพี่
จำได้เนาะ
ใช่
โอเค
ทั้งทั้งที่ไม่มีอาหารนะ
คือนางนางเป็นคนที่กลัวกลัวสัตว์ทุกชนิด
ว้าว
ไม่น่าเชื่อว่านางจะ
ยอมไหมนกเกาะ <laughs> เดี๋ยวปัดลูก
เดี๋ยวล่อเหยื่อกันด้วย
ว้ายเดี๋ยวดกดก
เดี๋ยว
เอาเอาเอาหนูให้หนูให้ไอออน เอาอาหารให้ก็ได้เหรอ
โอ้ยมันจะ
ตัวนี้นะคะเขาจะกลับบ้านกับตันหยงนะคะ จะกลับบ้านกับตันหยงนะคะโอ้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 เดี๋ยวทำนี้ดิอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะหนูทางนี้เลยเออโอเค มันกัดใส่แมสตลกหืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้เหรอพี่ไม่ติดตามนะ
แกล้งมัน
เอ้ยโวยวายมีโวยวายด้วย
ใช่ แอบกรีดนิดนึง
สนไหม ถ้าสนก็อย่าโวยวายเออ
หนูหิวใช่ไหมอายแอบโดนลุม